สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับจากกรณีที่เกิดความขัดแย้งระหว่างทางด้านรัสเซียและก็ยูเครนนะครับก็มีความเคลื่อนไหวอื่นๆตามมาอีกมากมายทั้งฝ่ายที่สนับสนุนทางด้านรัสเซียแต่ว่าส่วนใหญ่นั้นก็จะมีฝ่ายต่อต้านนะครับโดยเฉพาะการออกมาตรการในการคว่ำบาตรเพื่อกดดันให้รัสเซียนั้นยุติการทำสงครามในครั้งนี้ ล่าสุดครับมีนักธุรกิจชาวรัสเซียประกาศมอบเงินหนึ่งล้านดอลลาร์สำหรับเป็นค่าหัวของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินพร้อมเรียกร้องให้ทหารรัสเซียก่อการกบฏเพื่อนำตัวผู้นำเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะครับอเล็กโคนานิคินซึ่งเป็นนักธุรกิจและเป็นอดีตนายธนาคารได้โพสต์ข้อความลงโซเชียลมีเดียเนี่ยครับพร้อมกับบอกว่านี่คือภารกิจทางศีลธรรมที่เขาจะต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อช่วยเหลือยูเครนซึ่งถูกรัสเซียส่งทหารเข้าไปรุกราน โดยปราศจากการยั่วยุมาก่อน เขายืนยันว่าจะมอบเงินหนึ่งล้านดอลลาร์ให้เป็นรางวัลสำหรับใครก็ได้ที่สามารถจับตัวประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินไม่ว่าจะเป็นการจับเป็นหรือว่าจับตายก็ตามเขาว่าเงินนั้น จะสามารถจูงใจเพื่อนำไปสู่การควบคุมตัวผู้นำรัสเซียในที่สุดและทำให้ ความขัดแย้งในยูเครนนั้นยุติลงได้ เขาบอกว่าสัญญาว่าจะจ่ายหนึ่งล้านดอลลาร์ให้ทหารที่ยึดมั่นในหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญแล้วก็จับตัวผู้นำรัสเซียในฐานะเป็นอาชญากรสงครามภายใต้กฎหมายรัสเซียและกฎหมายระหว่างประเทศ และบอกด้วยว่าปูตินนั้นไม่ใช่ผู้นำของรัสเซียเพราะเขาขึ้นสู่อำนาจจากการปฏิบัติการพิเศษในการระเบิดอพาร์ตเมนต์ที่รัสเซียจากนั้นก็ฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญด้วยการทำลายการเลือกตั้งที่เสรีและก็กำจัดศัตรูผู้เห็นต่าง ในฐานะที่ตนเองนั้นเป็นพลเมืองรัสเซียและมีเชื้อสายรัสเซียแท้ๆก็คิดว่านี่คือภารกิจทางศีลธรรมที่จะต้องช่วยกันปลดปล่อยรัสเซียให้พ้นจากความเป็นนาซีแล้วก็บอกด้วยว่าตัวเองนั้นสนับสนุนความพยายามอันกล้าหาญของชาวยูเครนที่จะยืนหยัดต่อสู้กับแก๊งโจรของปูติน โพสต์ต้นทางของทางด้านอเล็กโคนานิคินนั้นเนี่ยครับมีภาพโปสเตอร์ใบหน้าของปูตินพร้อมกับข้อความประกาศจับเป็นหรือตายฐานเป็นฆาตกรสังหารหมู่ด้วยนะครับซึ่งโคนานิคินนั้นมีประวัติขัดแย้งกับทางด้านรัฐบาลรัสเซียเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เขาเคยถูกจับขณะที่พำนักอยู่ในสหรัฐเนื่องจากว่ารัฐบาลรัสเซียอ้างว่าเขายักยอกเงิน แปด ล้านดอลลาร์ไปจากธนาคาร Russian Exchange Bank ในกรุงมอสโกนะครับ สำหรับเหตุระเบิดอพาร์ตเมนต์ที่ทางด้าน โคนานิคินนั้นได้กล่าวอ้างก็คือบอกว่าเป็นทฤษฎีสมคบคิดที่เชื่อว่าหน่วยความมั่นคงกลางของรัสเซียซึ่งปูตินเคยเป็นผู้อำนวยการในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อยู่เบื้องหลังเหตุระเบิดอพาร์ตเมนต์สี่หลังในกรุงบุยสนาสเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซึ่งทำให้มีคนเสียชีวิตไปราวๆ สามร้อย คน เหตุการณ์ดังกล่าวถูกอ้างว่าเป็นฝีมือของผู้ก่อการร้ายเชชเนียและเป็นชนวนให้เกิดสงครามเชชเนียครั้งที่สองซึ่งมีส่วนร่วมนะในการเพิ่มคะแนนนิยมให้กับทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแล้วก็ล่าสุดนั้นเนี่ยครับเรื่องของกรณีที่ทางด้าน รัสเซียนั้นเปิดศึกสงครามกับทางด้านยูเครนศาลอาญาระหว่างประเทศหรือว่า ไอ ซี ซี ได้ประกาศจะเริ่มต้นสอบสวนอาชญากรรมสงครามจากกรณีดังกล่าวแล้วครับ